สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการเด็กยิ้ม สวนปันนานะคะ วันนี้หนูจะพามาชม ดอกไม้ แปลงชวนชมนะคะแล้วก็มาส่งตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะคือดอกชวนชมค่ะ มาส่งมาใกล้ๆหน่อย นี่ นะคะ มันคือดอกชวนชมสีชมพูอ่อนนะคะ หนูชอบสีชมพูแล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบสีอะไร แล้วหนูจะบอกว่าอันนี้โอ๊ะ โทษทีนะคะเมื่อกี้อะไรเข้ารองเท้าไม่รู้ นี่นะคะ มันคือเมล็ดของแปลงชวนชมนะคะ ซึ่งคุณพ่อน้องเอามาเก็บบ่อยมากเลยค่ะ แล้วอันนี้นะคะก็ยังออกแต่เมล็ดน้อยยังไม่ออกดอกเลยนะคะ ส่วนอันนี้ ก็ หนูจะบอกว่าอันนี้มันเหี่ยวแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ อันนี้มันมืดมากนะคะ อันนี้หนูมองไม่เห็นเลยค่ะว่ามันเป็นสีอะไร เพื่อนๆคิดว่าเป็นสีอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะคือใบชวนชมค่ะ แล้วอันนี้นะคะก็ออกดอกเพียงดอกเดียวนะคะ มันยังไม่ค่อยออกมาก ตากล้องเข้ามาส่องใกล้ๆหน่อยค่ะ นี่นะคะใบมันก็จะลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆเคยจับใบต้นชวนชมกันไหมล่ะคะ แล้วอันนี้นะคะคือกระถางเล็กสุดเป็นชวนชมเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องสงสัยอะไรเลยนะคะ อันนี้เป็นชวนชมเลี้ยงรากค่ะ ส่วนอันนี้นะคะน้องดาวก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่ อันนี้ดอกมันสวยมากเลยนะคะ แล้วอันนี้ใบมันก็จะย่นๆหน่อยนะคะ ส่วนต้นโอเคนะคะ เดี๋ยวแปลงนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปดูแปลงนู้นกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ส่วนพวกนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ในสวนนะคะ แล้วให้ทาย สิคะว่าใครเอาต้นไม้มาเรียงไว้ คุณแม่เองค่ะ เดินตามมาทางนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นต้นชวนชมอีกเหมือนกันนะคะ แต่เป็นต้นที่โตมากแล้ว ซึ่งมันไม่ออกดอกแล้วนะคะ แล้วอันนี้ใบมันก็จะรูเล็กๆนะคะ เข้ามาใกล้ๆหน่อยค่ะ นี่นะคะ ใบมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะเล็กๆ แล้วมันก็จะหุบด้วยค่ะ ส่วนอันนี้ก็ยังออกดอกอยู่นะคะ แต่ดอกอันนี้มันใหญ่มากเลยค่ะ สีชมพูด้วยนะคะ ชมพูเข้ม ชอบกันไหมคะ นะคะคุณพ่อหนูกำลังตักน้ำอยู่นะคะ แล้วมาดูดอกตรงนี้สิคะ อันนี้ไม่ใช่ดอกชวนชมนะคะ อันนี้น้องดาวไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ก็คือเป็นดอกสีขาวนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าสวยก็กดหายใจให้ด้วยนะคะ แล้วส่วนแปลงนี้นะคะ ก็เป็นแปลงชวนชมเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้คุณพ่อปลูกมานะคะจนรอมันโตเนาะ แล้ว ดูมาดูต้นมันก็จะไล่ไปเล็กไปใหญ่เลยนะคะ อันนู้นก็เพิ่งจะต้นเล็ก อันนี้ก็ต้นแบบขนาดกลาง อันนี้ต้นใหญ่ค่ะ อันนี้มันก็จะใหญ่ใบมันก็จะใหญ่แล้วเนาะเห็นไหม ก็จะใหญ่แบบนี้แล้ว อันนี้น้องดาวไม่ทราบนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันเลยค่ะ แล้ว วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับ บ้านสวน แลบ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับบ้านสวนเด็กยิ้ม ปันนา แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ยุงเยอะมากเลยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ